อ่า
เหี้ย
อี เอ็กซ์ โดนแรงนะครับ
เดี๋ยวในอนาคต art นี้มันจะไม่มีให้ให้เราดูแล้วเว้ยไอ้ new art coming soon เนี่ย
พอดีไม่เห็นเฮียเลย <laughs> อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมาไม่ทำโคตรนานเลย
อีอุ้ย
ไอ้เหี้ยมึงเล่นกับรีเฟียเหรอไอ้แค่แล้วลูกเกียร์กูจะทำยังไงวะเนี้ยโอ้ย
แกต้องเดาเอาแล้ว
อ๋อโอ้โหรีเฟียมันด้วยบันไลแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ทำไมมันใช้ท่าไม่ได้
มันต้องอยู่ข้างบน
ไอ้สัตว์กู
โอ้โหสองตัวไอ้เหี้ยบันไลเลย
ตัวไหนก็ได้ขึ้นมา สวย
ชิบหายแล้วแสดงว่าเนียโรเตมันขึ้นแล้วบันไลแล้ว
เร็ว เอาการ์ดกูทิ้งเร็ว
ไม่มีเหี้ยอะไรแล้ว
ละลายมือกูหน่อยเร็ว
โอ้โหสัตว์สลับไปได้ไปเดิมแย่แล้วทุกคน
เปลี่ยนแล้วสินะ
เมื่อมึงก็ไม่บอกกันว่าเลยโอ้โห
นี่ไม่ใช่เนียโรเตแต่นี่คือเนียวฮะ
เย็ดแม่งแรงกว่าเดิม
และ energy เขาก็พร้อมที่จะตีแล้ว ตีเลยแล้วกัน
ความหวังโอ้ยกูรู้เกียร์แล้วเว้ยเกรงใจกูโอ้
ว้าไอ้เหี้ยจี้ผิดเลยควย
กูตีไม่ได้กูไม่มีพลังงานไฟฟ้าเป็นไงล่ะเก่งไหมเทพของพวกมึงเนี่ยเก่งไหม
แล้วมอนมึงอ่ะ
อะไรนะ
แล้วมอนบนเบนซ์มึงอ่ะ
กูไม่มีเลยบนมือกูมีแรคอยสองตัวลงไงอ่ะย่ากูอยากตายเพราะรีเฟียไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ
ติดติดให้ตัวเองได้ปะติดได้นี่หว่าเฮ้ยมาวิน
้ย ไงเพื่อน
มึงตายกับตัวนี้แล้วกันนะไป
โอ้
เดี๋ยวตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า
แต่มันเป็น Ultra Beast นะเว้ยถือว่าเป็นเกียรติตายจาก monster ต่างดาวเอ้ยต่างจัง
อ่าเอาไปแดก
ต่างมิติโอ้
เร็วมาเร็วมาเร็วกินอะไรวะไอ้สัตว์
โดริโตส
เรียกไฟอย่างนั้นหรือ
ตรงกันข้าม
โอ้โหกูแพ้อีกแล้วไอ้เหี้ยคุย
ไฟฟ้า ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จริงนะกูหยิบมามั่วๆโอ้โห
เฮ้ยอะไรวะ
เซราล่าเฮ้ยมานาฟี่สองตัวอ่ะมานาฟี่มานาฟี่ไม่มีท่าโจมตีนะเว้ยโอ้ยสัตว์โอ้โหยัดแม่งเมตาเก่าเลยด้วย
ไม่เป็นไรเลย เชื่อใจในพอเกียร์เลย
ทำ ทำไมโพเกียเป็นธาตุน้ำวะกูไม่เข้าใจงงอ่ะ
โอ้
บอกแล้วให้เอาใบใหม่มาใช้มันจะ
อ๋อ
ไก่
<laughs>
ไก่กุ๊กกุ๊กไอ้เหี้ย จบเกิน เอเนจี ไอ้เหี้ยเด็กสายฟ้าแม่งโคตรแว้นเลยแว้นชิบหาย
แย่แล้ว
เฮ้ยมันชาร์จไม่ติดด้วย
ครับ
เฮ้ยแต่ช่วงนี้เหมือนแกร้อนกลับมานี่อยู่นะกลับมาฮิตอยู่นะช่วงเนี้ย
เออมันมันมีนักตกปลาเข้ามา
กูต้องฆ่ามึงว่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว
อะไรครับ
ซึ่งเราล่ามีเอ็กไหมวะไม่เคยเห็นเลยวะ มันเป็นมาเป็นโปเกมอนมายาเนี่ยเท่นะจริงดีไซน์เท่อยู่ เอาจริงในบรรดาโปเกมอนสายฟ้านี่กูนึกไม่ออกกูนึกออกไม่กี่ตัวเอง้นะ
โอ ไอ้เหี้ยห้อยอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
I feel for in love I feel you
ปล่อยแรงมึงไม่ได้
ผมไม่รู้ว่าเขานั้นในใจแอบคิดอะไรยังคงวนเวียนไม่แน่ใจในคำตอบนั้น
อืม <laughs> จุดมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มันมาได้ยังไง กูถามจริง
Come on come on come on come on baby
โอ้ <laughs> ไอ้คุกกี้ทำนายกัน ก็บอกว่ากดแล้วไอ้เหี้ยรอก่อน
I like cool โปเกมอนแต่ชอบโปเกมอนเย็น
อะไร <laughs>
<laughs>
ไร ไรสาระจริงๆ
เอ้าก็มึงเขียนเนี่ย I like cool โปเกมอนเนี่ยฉันชอบโปเกมอนเย็น
กู
มึงพร้อมจะร้องยัง
ชิบหายแล้วว่ายุ
ว่าไงครับ
กูลืมเปลี่ยนไอ้ energy มันมันเซตเป็น energy พืชให้กูวะ
<laughs>
เอา energy อื่นมาวะกู
เฮ้ยเล่นได้เฮ้ย
เล่นไม่ได้
เล่นได้มันไม่ใช้ energy มึงดูดิ
ฮะ
โอโอไม่จำเป็นต้องมี energy อื่น
ปิจู
เฮ้ยบิ๊กดู what the fuck
ไอ้ควอซ่า
<laughs> มึงทำอะไรเนี่ย
ตีตอนไหนตีกี่โมงเลยกูเนี่ย
โอ้ไอเฮเมอร์
โอ้ยกูลืมเปลี่ยน energy อายุทำไงดีวะ
มึงทำอะไรเนี่ย
กูไม่รู้เหมือนกันเนี่ยกูหยิบตัวอะไรมาเนี่ย ก็ตอนเล่นจะตอนแรกอะกูจะเล่นโพลีกอนไอ้เหี้ยแต่โพลีกอนแซดกูมีตัวเดียวกูเล่นไม่ได้
อ่ะเฮียตายแน่ไอ้สัตว์จังหวะนี้ปิดเป็ด
อย่าไป โอ้ขอโอกาส
ขอตีได้ไหม
ขอโอกาสขอโอกาส
ยี่สิบนะเอาไปนะ อืม นี่
แล้วโอโอชาตินี้เมื่อไหร่มันได้ตีวะเนี่ยไอ้เหี้ย
สามเทิร์นเว้ย นะครับเราไม่ได้เล่นโปเกมอนกันมานานนะครับบอกเลยว่าโคตรมัน เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ถอยไอ้ กูถอย
เอฟเฟกต์คืออะไรถอยฟรีเหรอ
กูอยู่ไม่ได้เปล่าใช้ไอไอ
สวิต
ไอเทรนเนอร์ใหม่
อ๋อถ้าโดน damage จะจะสวิตช์ได้ฟรี
ใช่เอาตัวที่ต้องตัวต้องมี damage ถึงจะสวิตช์ได้
ต้องโดน damage ทำอะไรได้ไว้ปิกาจู
ถูกต้อง นี่ชาร์จไฟฟ้าหนึ่งก้อน
อ่ะกูมาละ
ปิกาจูเฮียอะไรปิจูไอ้สัตว์ตัวเล็ก
ก็ปิกาจูไง
ปิจู
ปิกาจู
ปิจู
เพราะว่ามันเล็กมันอยู่ในกางเกงก็เรียกว่าปิกาจู
โอ้ไอ้สัตว์ปิกาจู
<laughs> ให้ให้กูตีเถอะมาขอตีหน่อย
โอ้ ย
ถอยทำไม
โอ้โห
ไม่
รับพลังเทพเจ้าไอ้เหี้ย
กูลิน
เคย เคยตายโบเคยตายโบ อะไรนะ กูลิ้นแม่มึง <laughs> ไม่เอา มีใช่ไหมอาเคสับเลยฉัน
เฮ้ยสวย
เอาจริงปะเนี่ย
มึงรู้ไหมทำไมกูไม่หยิบมันมาออกมาใช้เพราะกูไม่มี
จริงปะเนี่ยไม่น่าเลยกู โอ้โห ติดเอเนจีเดควาซ่า
กว่ามึงจะได้ตีไอ้สัส
ป้าบ เออกูจะได้ตี turn เท่าไหร่เนี่ย
เลโกซ่าตีแบบสุ่ม
ตีแบบสุ่มใช่ โอ้โห turn หกกูได้ตีครั้งแรกอะยูไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เล่น ได้ไหมเนี่ย โอ้โหแอมูโด
เฮ้ยมันไม่มีประโยชน์แล้วมาทำไมตอนนี้โอ้
บันไลแล้ว อย่าตีกูเลย
ขอเถอะ
ไอ้เหี้ยมึงดูเลคควาซ่ากูจะแม่งมึงดูดิเอเนจีแม่งไม่ซ้ำกันสักสีเลยอ่ะ
อืม
โอ้ไม่ อืมถอย
ถอยใหม่
เลควาซ่า
อย่านะโว้
รู้จักพลังแห่งเทพเจ้าไอ้เหี้ยเดาด้วยไม่รู้บูม
ตุม
ได้โอ้โหไม่ได้
ไม่ตายสักตัว
ตายทำไมเนี่ย โอ้ไม่นะ
โอ้โห
พอหินพอหินเมกาหน่อย
ไม่มีให้มึงแล้วไอ้เหี้ย
ว้าย
กูถอยฟรีไอ้สัส
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยมาตีกูสองทีกูตายเลยเหรอวะ
เฮ้ยภูริน
ไม่มันฮิวได้โอ้โหจบเลย
ฮิว
กูขอเถอะแม่นๆสามทีลงข้างหน้าไอ้เหี้ย ว้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคุณจอยไอ้สัตว์ไป อืม
ไอ้เหี้ยนี่รู้สึกจะชอบไปเนี่ยใช้บ่อยเหลือเกิน
ไอ้ นี่สัตว์
กูมั่นใจว่ากูจวดแล้วคุณจอย
เฮ้ยมั่นใจได้ไง
ไม่ใช่ด้วยไอ้เหี้ยเสียใจว่ะ พลัง
อย่า
โอ้อะไรกันเนี่ย
โอ้
อะไรกันเนี่ย
เขากำลังแข็งอยู่ขอโดนนับ damage โดนน้อยลงกว่าเดิม
โอ้
<laughs> แล้วกูก็หิว
ไอ้
มันมาขนาดนี้แล้วน้อง มึงมาอาเซอุส
เฮ้ย โอ้โห
มาทำไมตอนนี้วะ
เฮ้ยก็ยังได้นะ
ตายไปซะ
ไอสัตว์เอ้ยเรียกว่าซากกะโหลกไอ้เหี้ยออกจากทีมกูไป
มึงต้องดึงมึงต้องหาใบดึงกูมาแล้วล่ะ
โอ้โห
อย่า
ทำอะไรได้ปะเนี่ย ผมต้องการจั่ว
อย่า
โอ้ไม่มีอะไรเลย โห
ตัวปฏิหารในครั้งนี้ <laughs> ไอ้สัตว์มันแพ้ทหารไอ้เหี้ย
ไม่ตาย มึงโชคดีเลยมึงมีไอ้เหี้ยเสื้อถ้าไม่มีเสื้อมึงตาย
เออดิ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเกือบหลับแต่ยังกลับมาได้อยู่อ่ะ <laughs> เฮ้ยมึงมาไหม อ่ะเฮียว
ไม่
ได้เวลาหนีแล้วเพื่อนหนีเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเสียวุฒมาแล้วชิบหายแล้วกูกูฆ่ามันไม่ได้
อ่า
ชิบหายละ
ทำอะไรไม่ได้นอกจากจบเถิน
โอ้ย แม่งตีแรงด้วย
แต่มึงตีกูร้อยหนึ่งเลยนะเว้ย
ขอพลังแห่งแม็กบี้
แม็กกี้เหี้ยวะ
โอ้ ทำอะไรไม่ได้อ่ะกูแพ้แล้วเนี่ยแต่ไม่เป็นไร
กู กูตีมึงแค่ร้อยยี่สิบเองมึงยังมึงยังรอดอยู่
ร้อยยี่สิบเป็นไงร้อยสามสิบ
ร้อยยี่ดิ
ร้อยยี่ได้ไงอ่ะ
เออว่ะร้อยสามสิบว่ะร้อยยี่ดิเหี้ย
ร้อยสามสิบกูเรียกอาซิวุธบ่อยมันร้อยสามสิบ
โอเคร้อยสามสิบก็ร้อยสามสิบ
ไอ้แล้วกูใส่ energy ทั้งหมดให้กับแม็กบี้
ทำไม
ก็กูจะแพ้อยู่แล้วไงกูอยากใส่
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมยังไม่อยากตาย
เฮ้ยทำไมเรควาซ่ามันกะโหลกอยู่
เฮ้ยหิวแม่งไอ้สัตว์นี่
เฮ้ยมันไม่เหมือนในหัวเลยว่ะเรควาซ่ามันต้องไอ้เหี้ยไคริวแรงกว่ามั้งเนี่ยไอ้ไคริวที่มันสุ่ม
ยา
ว้าว
yes ถ้าไม่ใช่อาชีวุธมากูแพ้
<laughs>